ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ขอสรุปผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผู้เข้ารับการประเมิน นางมยุรีช้อนทอง ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การดำเนินงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำ ได้มุ่งเน้นการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำหลักสูตรสถานศึกษา มาปรับปรุงให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน นอกจากนี้ยังได้พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูได้รับการส่งเสริมให้ใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี รวมทั้งมีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ครูมีการพัฒนาวิชาชีพต่อเนื่อง และสถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด
การบริหารจัดการสถานศึกษาดำเนินไปตามหลักกฎหมายและธรรมาภิบาล มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน การประชุมชี้แจง และการตรวจสอบที่โปร่งใส ในด้านกิจการผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น โครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อลดปัญหาการหลุดออกกลางคัน และสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม
สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษาได้กำหนดนโยบาย และกลยุทธ์ที่ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการที่แท้จริง โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เป็นฐานในการขับเคลื่อน นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ ทั้งด้านการบริหารและการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนได้รับบริการที่สะดวกและมีคุณภาพ ครูสามารถใช้สื่อดิจิทัลได้อย่างเหมาะสม และสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาการศึกษา
สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรต่างๆ ถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ศูนย์การเรียนรู้ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เพื่อนำทรัพยากรและองค์ความรู้มาสนับสนุนการจัดการศึกษา ผลลัพธ์คือ ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ครูมีการทำงานร่วมกับเครือข่าย และสถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม
ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารได้รับการส่งเสริมให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้ ทักษะการใช้ภาษา และเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งการนำความรู้ใหม่ไปใช้จริง ในการพัฒนาการบริหารจัดการ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ครูมีสมรรถนะวิชาชีพสูงขึ้น และสถานศึกษาเป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ระดับความสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คือ การริเริ่ม พัฒนา การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ทั้งนี้ ประเด็นท้าทายอาจจะแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ในวิทยาฐานะที่สูงกว่าได้
ประเด็นท้าทายเรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ หรือ เอ็น เน็ต ของนักศึกษาสกรระดับอำเภอป่าติ้ว สังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร โดยระบบการเรียนรู้แบบไฮบริด หรือ Hybrid Learning
สภาพปัญหาที่ผ่านมา นักศึกษาสกรระดับอำเภอป่าติ้ว ส่วนใหญ่ต้องเรียนควบคู่กับการทำงานทำให้ไม่สะดวกในการเข้าร่วมการเรียนแบบพบกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และทำให้ผลการทดสอบ เอ็น เน็ต อยู่ในระดับต่ำ แนวทางและวิธีดำเนินการ เพื่อแก้ปัญหา ผู้บริหารสถานศึกษา ได้ร่วมกับคณะครูและนักศึกษาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุที่นักศึกษาไม่สามารถบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย สอง ร่วมออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม จัดทำและใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบไฮบริด ควบคู่กับสื่อและหนังสือเรียน สี่ จัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน ห้า จัดการทดสอบย่อยประจำสัปดาห์ และนำผลมาปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง หก ผู้บริหารติดตามการสอนอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งในทุกตำบล เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูและนักศึกษา
ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ครั้งนี้เกิดจากการบริหารจัดการปัจจัยสำคัญ สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง. ด้านสื่อและนวัตกรรม การใช้ระบบ Hybrid Learning ควบคู่กับตำบลเป็นฐาน ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ย เอ็น เน็ต สูงกว่าระดับประเทศที่ สี่สิบสามจุดสามสาม คะแนน สอง. ด้านครูผู้สอน ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ติดตามและช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด สาม. ด้านร้อยละการเข้าสอบ เอ็น เน็ต มีผู้เข้าสอบถึงร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่สี่ แยกเป็นระดับประถม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมต้น แปดสิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และระดับมัธยมปลาย เก้าสิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ สี่. ด้านร้อยละการเข้าสอบปลายภาค อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด โดยระดับประถมสูงถึง เก้าสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ในเชิงปริมาณ คาดว่านักศึกษาสกรระดับอำเภอป่าติ้ว ที่จบการศึกษาในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต สูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับดีขึ้นไป ในเชิงคุณภาพ สถานศึกษาจะมีฐานข้อมูลนักศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ระบบการช่วยเหลือผู้เรียนที่ชัดเจน และการจัดการเรียนรู้แบบไฮบริด ที่ทำให้นักศึกษาได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ